เอาน้ำมูเลยบ่ หมูอาย
สวัสดีครับเพื่อนๆ Socialcam ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ บ่าย 3:30แล้วก็เลิกเรียนนะครับไม่มีอะไร
โมงครึ่งอะไรประธานบ่าย3:50
50นะครับโอ
โอ้
ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เลยถ่ายวิดีโอเล่นๆปัญญาอ่อนนะครับ
ปัญญาอ่อน
เข้าด้วยค่ะ
ไร้สาระ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยหน้าใหญ่จัง
เพื่อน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 ๆผมนะครับ มีแต่คนสวยๆนะครับ
โอ้ยไม่เห็น ไม่สวยเลยค่ะ
โอ้สวยทุกคนนะครับ
ทำไมไม่เห็นเขา
ไม่
สวย
เลย
เห็นเขาอ่ะ
เห็นเขาด้วย
เอาแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
หวานค่ะ น้ำหวาน6/1สายวิทย์คณิตน้ำยืนทยา
โสดไหมครับโสดไหมครับ
อุ๊ย
อุ้ย
ไม่รู้ดิอธิบายยากอ่ะ
นะ อ่า พี่เมย์ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ เรียนอยู่น้ำยืนวิทย์นะคะ พอแล้วค่ะ สวย
นะ
พี่แนนค่ะ น้ำยืนวิทย์ค่ะ
ตรงนี้
สวัสดีค่ะ โบค่ะ6/1ยืนวิทย์ค่ะ
วัดจุ่ม
สวัสดีค่ะ ติ๊กค่ะ น้ำยืนวิทยานะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ พี่จุ๊บแจงค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
ปี
เฮ้ย ว้าวว้าว
เอ้าชื่อจุปีทำเป็นเราไม่ได้
โอ้โกรธนะครับโกรธนะครับ ชื่อพี่เขาชื่อจุ๊บแจงนะครับ แต่เพื่อนๆเรียกว่า
ปี
จุ๊บปี
ปี ดูพี่บัวจะเต้นป้าป้าให้ดูนะคะ3 4ไก่ค่ะโอ้ย โนไก่ยาง
มาเด้อเอาว่า
หน้ามันกับป้าป้าป้า
มา
แล้วมันก็ป้าป้าป้า
อย่าอย่าอย่า
ยายายากูกูกิกิกากาแล้วมันก็ป้าป้าป้า
กักแล้วมันก็ป้าป้าป้า
บ๊ายบายกลับบ้านแล้ว
บ๊ายบายกลับได้แล้วค่ะบ๊ายบาย
บ้านแล้วครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบาย